สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องเอ๋เรือนทอนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วเอ๋ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ๋ได้หาวัตถุมงคลมาเพิ่มนะคะ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ กับหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันกันอีกนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ใครที่สนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า หรือใครที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ มีค่าจัดส่งครั้งละ ห้าสิบ บาท แล้วก็เอ๋มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ เก็บปลายทางนี่ขอคนพร้อมรับนะคะ เพราะว่า เอ๋ทำเก็บปลายทางแล้วปัญหาเกิดปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปลายทางไม่รับสินค้าไม่รับวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อกันดีกว่าเนาะ อ่าสำหรับพี่ๆที่จะปิดวัตถุมงคลนะคะที่จะให้จัดส่งปลายทางนะคะมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทเนาะปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะ ถ้าแบบโอนแบบโอนเนี่ยค่าจัดส่งห้าสิบบาท ค่าจัดส่งต่อครั้งนะคะต่อครั้ง ปิดห้าองค์สิบองค์นะคะค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ แบบโอนห้าสิบบาทปลายทางเจ็ดสิบบาทนะคะ ปลายทางนี่ขอคนที่ปิดจริงนะคะ ไม่ไม่ ไม่หลอกให้เอส่งไปฟรีนะคะเพราะว่าเอโดนมาหลายรายการแล้วโดนมาหลายท่านแล้วนะคะ ปลายทางแล้วไม่ไม่รับสินค้า เนาะไม่รับวัตถุมงคลของหลวงพ่อ เนาะ อ่า เดี๋ยวมาพบกับรายการแรกกันเลย นี่เลยรุ่นประสบการณ์ประสบการณ์หมาดๆเลยนะคะเพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะคะปีหกหกปีล่าสุดนั่งกระดานสามแผ่นนะคะ นั่งกระดานเนาะ อันนี้ออกที่วัดโคสิตารามนะคะปีหกหกนะคะ ข้างหลังจะเป็นแผ่นทองแดงนะคะเป็นแผ่นทองแดง ระบุปีไว้ชัดเจนเลยเนาะระบุปีไว้ชัดเจนสองพันห้าร้อยหกสิบหกออกวัดโดยตรงนะคะแล้วก็รับที่วัดด้วยนะคะไม่ต้องกลัวเก๊นะคะประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ทุกรายการนะคะทุกรายการวันนี้นะคะทุกรายการออกจากวัดประกันแท้นะคะ อันนี้ประสบการณ์ล่าสุดเลยนะคะประสบการณ์ล่าสุดเลยอ่า รถ รถกระบะเมานะคะเมาแล้วขับข้ามเลนมาพุ่งมาชนมอไซค์นะคะ มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสองรายแล้วก็คนที่รอดคือคนที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อแอคนี้เลยนะคะปีนี้ด้วยนะคะปีหกหกนี้เลย เนาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ช่วยคุ้มครองนะคะศิษยานุศิษย์ เนาะให้แคล้วแคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ บางคนบอกว่า สุดท้ายแล้วก็ต้อง ก็ต้องตายทุกคนก็จริงอยู่เนาะ มันก็ต้องตายทุกคนแน่นอนแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลา นะคะอาจจะยังไม่ถึงเวลานะคะ หลวงพ่อก็จะดูแลรักษาไปจนกว่าจะถึงเวลาของเราเนาะ อันนี้เป็นเมตตาของหลวงพ่อนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะถึงจะมีประสบการณ์นะคะจะมีประสบการณ์แล้วแต่ราคาก็ยังคงยึดที่สองร้อยห้าสิบบาท นะคะได้มาได้มาไม่แพงก็จะแบ่งไม่แพงนะคะ อันนี้ได้มาจากวัดก็ขอบวกค่าน้ำมันนิดหน่อยเนาะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ารายการต่อไป ฉากตะวันฉากตะวันนะคะนี่ก็ร้อนแรงเหมือนกันนะคะ ฉากตะวันนี่ก็ประสบการณ์เกี่ยวกับอุบัติเหตุเนาะ แล้วก็มีประสบการณ์เยอะด้วย ในทุกๆรุ่นนะคะที่มีฉากตะวันนะคะจะมีประสบการณ์ออกมาทุกครั้งเลยจะมียันนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะของปีหกหกจะมียันนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่าเป็นยันแบบนี้นะคะ ของปีห้าห้าก็จะเป็นอีกยันหนึ่งปีห้าอ่าปีหก หกห้าก็จะเป็นอีกยันหนึ่งปีหกสี่ก็จะเป็นอีกยันหนึ่งนะคะอันนี้เป็นปีหก หกหกนะคะยันจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังเป็นหนุมานนะคะเป็นหนุมาน แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูแอคที่แววตามีความเมตตามาก นะคะ แววตาของหลวงพ่อในแอคนี้นะคะหลังฝา ดูกี่ครั้งก็ เห็นความเมตตาชัดเจนเลยนะคะ แอคนี้แววตามีความเมตตาชัดเจนมากนะคะ หลวงพ่อ เป็นผู้ที่มีความเมตตาสูงมากนะคะ ใครเดือดร้อนให้จุดธูปเก้าดอก ให้มองหน้าหลวงพ่อแล้วให้พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมนะคะขออะไรให้ขอเลยแต่อย่าขอให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ หลวงพ่อไม่ช่วยแบบนั้นเนาะมันจะย้อนกลับเข้าหาตัวเองอันนี้แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะ อ่าอันนี้เสกแหวนนะคะเสกแหวน เสกแหวน เลี่ยมเดิมๆจากวัดนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะแอคนี้ทำน้ำมนต์นะคะแอคนี้ทำน้ำมนต์ เนาะ ใครที่กำลังรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจนะคะ อยากจะอาบน้ำมนต์บูชาแอคนี้ไปได้เลยนะคะทำน้ำมนต์เนาะขึ้นคอได้เลยสบายใจเหมือนกันนะคะ เหมือนหลวงพ่อทำน้ำมนต์ให้นะคะ อันนี้ก็แบ่งบูชาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นออกนอกวัดนะคะเป็นออกนอกวัดอ่าอันนี้ออกวัดหนองตะแก้วนะคะออกวัดหนองตะแก้ว ปลุกเสกที่วัดในวันที่สิบสองเมษายนวันคล้ายวันมรณะของหลวงพ่อนะคะปลุกเสกที่วัดหนองตะแก้วนะคะในโบสถ์เนาะ มีเกจิร่วมปลุกเสกหลายองค์เลย จำชื่อเกจิไม่ได้สักองค์เลย <laughs> อันนี้เป็นใบสมอนะคะเป็นใบสมอ เป็นใบสมอที่ หลวงพ่อปลูกไว้ที่วัดหนองตะแก้วนะคะนี่เลย อันนี้แบ่งบูชาในราคาสองร้อย สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยบาทเท่านั้น รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปอ่าสมเด็จสมเด็จยังไม่หมดนะคะ ยังมีแบ่งอยู่นะคะสมเด็จสมอเก้า อันนี้ก็รุ่นประสบการณ์เลยนะคะ อ่าพี่ๆบูชาไปโทรมาเล่าให้ฟังอย่างตื่นเต้นเลยนะคะ ถูกหวยนะคะถูกหวย อ่าอันนี้ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภ เมตตาสูงนะคะ อ่าพี่ที่เช่าไปนะคะบูชาไป อีกท่านหนึ่งถูกหวยนะคะอีกท่านหนึ่ง นะคะ รถแท็กซี่ขับรถแท็กซี่นะคะไม่มีลูกค้าเลยตั้งแต่ได้ไปได้ลูกค้าตลอดนะคะ อันนี้เป็นพิมพ์กลางนะคะนี่เป็นพิมพ์กลางอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะไม่มีกล่องเนาะไม่มีกล่องอันนี้ได้มาจากวัดหลวงพ่อเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยเก็บไว้เพื่อที่จะทำมวลสารเอาไปทำเป็นมวลสารของรุ่นนี้เป็นรุ่นสองนะคะ เผอิญว่าไปเช็คดูแล้วยังสมบูรณ์ท่านก็เลยแยกไว้นะคะท่านก็เลยแยกไว้ เอไปที่วัดแล้วไปเจอนะคะ อ่าไปขอบูชารูปนะคะไปขอบูชารูป บานนี้ เสร็จแล้วก็ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อพอมีสมอเก้าบ้างไหมหลวงพ่อก็เลยบอกว่าอ๋อมีมีเป็นสมอเก้ารุ่นหนึ่งเลยนะปีห้าเจ็ด จะเอามาทำเป็นมวลสารรุ่นสองแล้วยังสมบูรณ์หลวงพ่อก็เลยเสียดายก็เลยแยกไว้ นะคะก็เลยบูชามาแบ่งปันนะคะ รับจากมือเจ้าอาวาสโดยตรงเลยนะคะไม่ต้องกลัวเก๊นะคะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้แบ่งบูชาสามร้อยบาทอันนี้สองร้อยบาทเนาะไม่มีกล่องนะคะแจ้งก่อนนะคะว่าไม่มีกล่องถ้าอยากได้แบบมีกล่องนี่เลยรุ่นสองนะคะรุ่นสอง รุ่นสองข้างหลังเขาจะระบุรุ่นไว้แบบนี้นะคะ มีทั้งแบบระบุรุ่นแล้วก็ไม่ระบุรุ่นแต่ว่าเอได้มาเนี่ยตอนนี้ที่เหลืออยู่มีแต่ระบุรุ่นสองแบบนี้นะคะ ระบุเป็นรุ่นสองแบบนี้เนาะ อันนี้แบ่งบูชาสองร้อยบาทนะคะเป็นมวลสารเดิมของรุ่นแรกนะคะเป็นมวลสารเดิมก็เท่ากับว่าได้ปลุกเสกเพิ่มนะคะปลุกเสกเพิ่ม อ่า จาก รุ่นเดิมก็ปลุกเสกอย่างเข้มขลังแล้วนะคะ อันนี้ก็เอามาผสมมวลสารใหม่เอามาปลุกเสกอีกนะคะเอามวลสารเดิมมาผสมกับรุ่นใหม่ ปลุกเสกเพิ่มอีกนะคะสีจะแตกต่างกันเนาะพระใหม่กับพระเก่านะคะ อันนี้รุ่นปีห้าเจ็ดอันนี้เป็นรุ่นสองนะคะ ปีหกห้านะคะปีหกห้าปีที่แล้วนี่เอง นะคะ ปิดคู่ไปนะคะห้าร้อย <laughs> ปิดคู่ไปห้าร้อย อยากได้ทั้งสองรุ่นเนาะอ่ารายการต่อไปรายการต่อไปเป็นพระผงนะคะ เป็นพระอ่า เกี่ยวกับเมตตาค้าขายนะคะเมตตาค้าขาย โอมสิทธินะคะ ดังมากนะคะขุนแผนหลวงพ่อกวย ดังมากนะคะจนออกมาเป็นเพลงเนาะ ออกมาเป็นเพลงคาถานะคะหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะคะ ขออนุญาตเอ่อเอ่ยชื่อนักร้องนะคะ น้องการนะคะน้องการ เพลงคาถาขุนแผนนะคะดังไปทั่วโลกเลย เนาะ อันนี้เป็นขุนแผนรุ่นศิษย์กตัญญูนะคะมีเมตตาสูง มีเมตตาสูงมากเลยนะคะ ใช้ในเรื่องของการค้าขายนะคะค้าขาย ติดต่อเจรจาเนาะติดต่อเจรจา ขุนแผนเรื่องลือนะคะ นี่เลยให้ดูข้างหลัง ให้ดูข้างหลัง อ่า เป็นยัน ยันตุ๊กตานะคะยันประจำตัวของหลวงพ่อนะคะ ยันประจำตัวของหลวงพ่อเลยนะคะยันนี้อ่า คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อบอกว่า อ่ายันอันเนี้ย ได้ออกมาคือตอนเขียนเนี่ยมือมันไปเองนะคะมือมันไปเอง เนาะอันนี้มือไปเองไม่ได้บังคับนะคะไม่บังคับว่าต้องวาดออกมาแบบนี้แบบนี้นะ แต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าพอลงมือเขียนเนี่ยมือมันไปเองก็เลยได้ออกมาเป็นรูปนี้นะคะ เป็นเป็นก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นยันแก้วสารพัดนึก นะคะเป็นยันแก้วสารพัดนึกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่บูชาไปให้ลองขอนะคะให้ลองขอหลวงพ่อนะคะขอในสิ่งที่เป็นไปได้น่าจะเป็นไปได้เนาะอย่าขอเกินกำลังนะคะอย่าขอเกินกำลัง ขอในสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็ไม่ขอให้คนอื่นเดือดร้อนเนาะ ไม่ขอในสิ่งที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ อ่า อันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นออกจากวัดโดยตรงนะคะวัดโคสิตารามปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ นานๆนะคะหลายปีมากแล้วที่ไม่ได้มีขุนแผนออกมาจากวัดแบบนี้นะคะ ตั้งแต่รู้จักหลวงพ่อมาก็เพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็น ขุนแผนนะคะชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะได้เจอหลวงพ่อแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะขอแต่ว่าให้ซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์ ไม่ผิดคำพูดนะคะมีสัจจะเนาะ มีสัจจะหลวงพ่อจะไม่ชอบคนที่ไม่มีสัจจะนะคะ อ่ารายการต่อไปรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะคะรูปหล่อปีนี้ออกมาสองรุ่นนะคะ ปีนี้ออกมาสองรุ่นเป็นแบบนี้เนาะ ศิษย์กตัญญูนะคะศิษย์กตัญญู สองรุ่นแบบนี้นะคะแบ่งบูชาในราคารุ่นละ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะรายการต่อไปเป็นเม็ดกระดุมไปไวๆกันเลยเนาะ เป็นเม็ดกระดุมนะคะอันนี้เนื้อทองฝาบาทแบ่งบูชาในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอาไปเลี่ยมสามทางเนาะเอาไปเลี่ยมสามทางหรือเอาไปอ่าเลี่ยมตั้งหน้ารถนะคะก็กำลังดีเลยนะคะอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ แบ่งบูชาสองร้อยบาทนะคะที่ร้านรับเลี่ยมนะคะ ที่ร้านเอรับเลี่ยมด้วยนะคะ รับเลี่ยมตั้งหน้ารถหรือจะเอาอ่าไปเลี่ยมแล้วก็ไปตั้งไปตั้งหน้าร้านขายของเล็กๆนะคะไปตั้งหน้าหน้าร้านเราก็ได้เนาะตั้งหน้ารถตั้งหน้าร้าน สำหรับพื้นที่แคบๆเนาะ หรือใครที่สนใจจะเอาใบโพไปห้อยหน้าร้านก็ได้นะคะ ค้าขายดีนะคะ เอาไปค้าขายนะคะ อันนี้แบ่งบูชาสองร้อยบาทนะคะออกปีหกหกนะคะออกปีหกหกรุ่นกตัญญู รายการต่อไปเป็นล็อกเก็ตนะคะล็อกเก็ตก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ ล็อกเก็ตเป็นล็อกเก็ตเล็กนะคะข้างหลังจะเป็นอ่าหนุมานเป็นหนุมานแบบนี้ อันนี้ออกปีหกหกนะคะออกปีหกหก แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะห้าร้อยยี่สิบบาท ต่อไปเป็นสีวลีสีวลีนะคะนี่เลยเป็นพิมพ์ไม่มีย่าม เป็นพิมพ์ที่นิยมมากของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นพิมพ์ที่นิยมมากของหลวงพ่อกวย อ่าข้างหลังเนี่ยจะมีชื่อ วัดโฆสิตารามปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้กำลังสะสม สะสมเงินอันน้อยนิดเพื่อไปถอยโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าเครื่องนี้กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ กำลังพยายามอยู่เนาะ ต้องขออภัยด้วยนะคะช่วงนี้ที่ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเนาะต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย รอการสนับสนุนจากพี่ๆนะคะ <laughs> ช่วยบูชาวัตถุมงคลก็จะไป ถอยโทรศัพท์ใหม่จะไปหากล้องที่โฟกัสในการไลฟ์สดแบบนี้นะคะ ให้ชัดๆนะคะอันนี้แบ่งบูชาสี่ร้อยบาทนะคะใครจะช่วยสนับสนุนนะคะรีบปิดเลย ต่อไปเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะเหรียญยอดนิยม เหรียญโล่นะคะเหรียญโล่ของหลวงพ่อนะคะเหรียญยอดนิยมอันนี้ก็เป็นรุ่นประสบการณ์เหมือนกันนะคะมีประสบการณ์เยอะมาก อันนี้เป็น ลมดำนะคะเป็นลมดำหลังหลังยันนะคะหลังยันลมดำ อันนี้ออกปีหกหกเช่นเดียวกันนะคะ ออกปีหกหกศิษย์กตัญญู ศิษย์กตัญญูนะคะ อันนี้แบ่งบูชาห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ออกจากวัดเอาบัตรประชาชนไปแลกมานะคะแลกมาเองกับมือเลยอันนี้ได้มาเองเลยเนาะ ไม่รู้คุ้มค่าน้ำมันหรือเปล่าเที่ยววัดอยู่นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวก็ไปกราบหลวงพ่อเดี๋ยวก็ไปกราบหลวงพ่อ <laughs> เพื่อที่จะไปเอาวัตถุมงคล มาแบ่งแบบมั่นใจนะคะ ไม่ต่อใครแล้วนะคะ อ่า แต่ก็จะได้มาครั้งละน้อยๆ <laughs> เพราะว่าบัตรประชาชนใบหนึ่งจะสามารถบูชามาได้แค่นี่แหละ ถ้าเขาแบ่งบูชาสองรายการนี้ก็จะได้แค่สองรายการนี้นะคะ บางวันก็มีขุนแผนพ่วงมาด้วยบางวันก็ไม่มีนะคะแล้วแต่ว่าวันไหนเขาจะปล่อยรุ่นไหนออกมาเนาะ อ่าองค์นี้เป็นหลังหนุมานนะคะ หลังหนุมาน อันนี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นเนื้ออันปาก้านะคะเนื้ออันปาก้า อ่า รายการต่อไป สมเด็จนะคะสมเด็จปกโพร่มเย็นเป็นสุขนะคะรุ่นอ่ารุ่นเมตตาสิทธิ์นะคะอันนี้ก็บูชามาจากวัดเหมือนกันนะคะยังมีอยู่นะคะที่วัดยังมีอยู่แต่ว่าหลังหลวงพ่อเนี่ยหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเนี่ยหมดไปแล้วหมดไปนานแล้วด้วย นะคะยังมีรุ่น แม่ธรณีนะคะ ยังมีรุ่นแม่ธรณี เนาะค้าขายนะคะแม่ธรณีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการค้าขาย เรียกลูกค้านะคะค้าขายข้างหน้าเป็นสมเด็จโปโพเก้าใบนะคะเจริญก้าวหน้านะคะร่มเย็นเป็นสุขเจริญก้าวหน้า เนาะองค์นี้สวยมากสมบูรณ์มาก ใครที่ อยากได้ไปตั้งหน้ารถก็ฝากเลี่ยมได้นะคะที่ร้านรับเลี่ยมด้วยนะคะ รับเลี่ยมด้วยเนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทเท่านั้น ใครสนใจเลี่ยมไปเลยก็ ปิดมาแล้วก็สั่งเลี่ยมได้เลยนะคะ ที่ร้านเลี่ยมเองนะคะ เอ๋ไม่ได้เป็นคนเลี่ยมหรอก ให้ลูกน้องเลี่ยม <laughs> ให้แฟนเป็นคนเลี่ยมเนาะ ให้ลูกน้องเลี่ยม <laughs> อันนี้แบ่งบูชาในราคาหกร้อยบาทนะคะ เราต้องใช้ให้คุ้มเนาะ รายการต่อไปเป็น ล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ต อันนี้ออกวัดหัวเด่นนะคะ นอกวัดนะคะ นอกวัด ออกวัดหัวเด่น ชื่อรุ่นนี้ โอ้โห สุดยอดเลยชื่อรุ่น เรียกทรัพย์โชคลาภนะคะ เรียกทรัพย์โชคลาภ นะคะ แล้วก็มีเจตนาการสร้างที่ดีด้วยนะคะ เป็นการสมสมทบทุนบูรณะวัดหัวเด่นนะคะ สมทบทุน บูรณะวัดเนาะ สุดยอดแล้ว ข้างหลังจะเป็นมวลสารเดิมนะคะ อันนี้ขออนุญาตจัดสร้างจากวัดนะคะ แล้วก็มีจีวรของหลวงพ่อนะคะ จีวรอันนี้นะคะ เป็นจีวรที่ห่มสรีระของหลวงพ่อนะคะ ที่มีการเปลี่ยนออกมาแล้วก็ ตัดแล้วก็แจกแจกลูกศิษย์ลูกหานะคะ อันนี้ก็เอามาติดกับ อันนี้ทางวัดติดมาให้แบบนี้เลยนะคะ ทางวัดหัวเด่น อันนี้แบ่งบูชาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เอาไปเลี่ยมเนาะ เอาไปเลี่ยม เอาไปเลี่ยมแล้วก็ ตั้งหน้ารถ ก็ได้นะคะ เอาไปตั้งหน้ารถก็ดีนะคะ หรือจะเลี่ยมขึ้นคอก็ดีนะคะ เพราะว่าแววตามีความเมตตามาก ภาพหลวงพ่อ ภาพไหนออกมาก็ดูดีไปหมดนะคะ มีตะกรุดด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแค่ผ้ายันเนาะ มีตะกรุดด้วยนะคะ เห็นตะกรุดนิดๆ เพราะว่า จีวรไม่ใช่ผ้ายัน <laughs> ขออภัยพูดผิดพูดถูก กลัวมีคนแย่งพูด มีตะกรุดด้วยนะคะ สองดอกแบบนี้นะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้น สีเขียวเหนียวซับเนาะ สีเขียวเหนียวซับ อ่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ ก็มีนำเสนอแค่นี้ อ่ายังมีอีก มีแหวนอีกนะคะ มีแหวน อ่า ใครที่ขึ้นคอเยอะแล้ว เอาแหวนไปสวมใส่เลย นี่เลย ปีหกหกนะคะ บางท่านบอกว่าที่คอเนี่ยเยอะมากแล้ว อันนี้เลย มียันแบบนี้นะคะ ยันแบบนี้ ขออนุญาตไม่แกะถุงเนาะ อยากให้อยู่เป็นซีนเดิมๆแบบนี้นะคะ ออกจากวัดแบบนี้นะคะ นี่เลย วงละ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่สนใจ สนใจอยากจะได้เป็น อ่า อ่า เป็นกฐินนะคะ จองกฐินเนาะ ตอนนี้ที่วัดยังมีรับจองกฐินอยู่นะคะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่ากฐินนะตอนนี้เป็นเหรียญ เหรียญทอง อ่า เหรียญ เหรียญอะไรนะเหรียญโล่ เหรียญโล่นะคะกระไหลทองเนาะเป็นเหรียญโล่กระไหลทองยังมีอยู่นะคะตอนนี้ที่วัดยังจองกฐินได้อย่างต่อเนื่องนะคะจนกว่าวัตถุมงคลจะหมดเนาะ อ่า รายการต่อไปนะคะยังออกนอกวัดอยู่ วัดเดิมบางอันนี้ออกวัดเดิมบาง วัดที่หลวงพ่อไปอุปถัมภ์นะคะ วัดนี้สายมูเนาะ สายมูนะคะใครที่ได้ยินข่าว ท้าวเวสสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณสายมูนะคะ วัดนี้ก็โอเคศักดิ์สิทธิ์เนาะใครที่ สักการะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีหลายๆท่านนะคะที่ไป ที่ไป เขาเรียกว่าอะไรเจิมฝ่ามือ <coughs> ขออภัยค่ะไปเจิมฝ่ามือนะคะเปิดดวงนะคะเปิดฝ่ามือรับทรัพย์นะคะ เอไปเจอมาแล้วนะคะปรากฏว่า พอไปเจอมาปังจริงๆค่ะ ดีมากเลย จะไปเจิมอีกนะคะ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับจังหวะดวงของตัวเองด้วยนะว่าจะได้เจิมหรือไม่ได้เจิมเพราะเอไปหลายครั้งแล้วบางทีไปต่อคิว จะมืดกลัวมืดไม่ได้กลับกลัวกลับบ้านมืดต่อคิวใกล้จะถึงคิวแล้ว หมดเวลาก็ต้องกลับ <laughs> ไปหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เจิมได้เจิมครั้งหนึ่งจังหวะที่ จังหวะไปวันนั้นไม่มีคนได้เจิมนะคะ ก็เลยได้เจิมฝ่ามือเปิดฝ่ามือรับทรัพย์ดีมากเลยตอนนี้กำลังดังเลยนะคะรู้สึกว่าจะมีการสร้าง เหรียญท้าวเวส นะคะไปทำบุญกันเยอะๆเนาะ เป็นวัดที่หลวงพ่อเคยอุปถัมภ์ไว้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังดังกำลังดังเหมือนกันวัดเดิมบางสำหรับวัดเดิมบางเนาะอันนี้เป็นเหรียญน้ำเต้าที่ออกวัดเดิมบางนะคะ มีประสบการณ์ด้วยนะคะประสบการณ์ด้วย ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะทำเหรียญท้าวเวสเนาะรอติดตามข่าวกันเนาะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยบาท เป็นรุ่นกตัญญูนะคะรุ่นกตัญญูปีหกสอง ปีหกสองนะคะณสีวังพรมมามะอาอุนะคะ คาถาหลวงพ่ออ่าหมดแล้วสำหรับรายการของหลวงพ่อต่อไปเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะคะของหลวงปู่มหาศิลามีแบ่งปันกันสามรุ่นด้วยกันนะคะ เอารุ่นนี้ก่อนเลยชื่อรุ่นดีมากเลื่อนสมณศักดิ์ ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้เลื่อนสมณศักดิ์ด้วย เนาะหลวงปู่กำลังดังเลยอันดับหนึ่งของเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลวงปู่มหาศิลา นะคะ ใครมีรีบเก็บเลยนะคะอันนี้เป็นครึ่งองค์หันข้าง ครึ่งองค์หันข้างนะคะข้างหน้าเขียนชื่อหลวงปู่อ่ะหลวงปู่มหาศิลาเนาะ ห่วงเป็นแบบนี้นะคะตรงนี้นะคะไม่ได้ตอกห่วงนะคะ ข้างหลังนะคะข้างหลังจะเป็น มีเลขนะคะมีเลข อันนี้ออกปีหกสี่นะคะ แล้วก็มีเลขสี่ห้าเก้าสามนะคะ เลขสวยด้วย เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ศิษย์สร้างถวายนะคะ ศิษย์สร้างถวาย เลื่อนสมณศักดิ์นะคะ แบ่งบูชาในราคาหกร้อยแปดสิบบาท เหรียญต่อไป อันนี้เป็นเหรียญโล่นะคะ เหรียญโล่ รุ่นเทวาพิทักษ์ เป็นเหรียญโล่นะคะ เทวาพิทักษ์ ออกปีหกสี่เหมือนกัน นะคะ ออกปีหกสี่เหมือนกัน เนาะ เป็นเหรียญโล่นะคะ ห่วงเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ตอกนะคะ ไม่ตอก เหรียญสวยมาก มียันกันปืนทั้งสองฝั่งนะคะ ข้างหลังเป็นท้าวเวสด้วยนะคะ หลังเป็นท้าวเวส ตอกนำเลิกนะคะ เลขสามห้าห้าสอง ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มองไม่เห็น สามห้าสี่สองนะคะ เป็นเหรียญท้าวเวสนะคะ อันนี้แบ่งบูชาในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ต่อไป เป็นเหรียญสแตมนะคะ เหรียญสแตม สุริยันจันทรานะคะ ออกปีหกสี่เช่นกันนะคะ พลิกแผ่นดินนะคะ พลิกแผ่นดิน เป็นเหรียญสแตมนะคะ เลขอะไรนอตรงนี้ เลขสองเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ไม่แน่ใจว่ามันคือเลขอะไรนะคะ อ่า เหรียญสแตมนะคะ ที่ระลึกข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชื่อหลวงพ่ออะไรไม่รู้ <laughs> ราคาก็ตามนี้เลย สี่ร้อยบาทนะคะ เหรียญสแตมของหลวงปู่มหาศิลานะคะ สี่ร้อยบาท ราคายังไม่แรงรีบเก็บเลยเนาะ อ่า วันนี้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยกับหลวงปู่มหาศิลา มีมาแบ่งปันกันเท่านี้นะคะ พี่ที่สนใจสามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ แอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ หรือไม่ได้เล่นไลน์ก็โทรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามกันได้ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะ อ่า พี่ที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่ยังไม่เคย มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะคะ แนะนำให้ให้เป็นรุ่นใหม่ๆเนาะ ให้เป็นรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ ที่ออกจากวัดนะคะ จะได้มั่นใจว่าเป็นของแท้นะคะ เพราะว่าเอเคยโดนแล้วนะคะ วันนี้เอเรือนทอขอฝากช่องเอเรือนทอ ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เอจะลงให้ต่อไปนะคะ มีพี่ๆบอกว่าแนะนำมาว่าให้หาวัตถุมงคลของ หลวงพ่อคูณนะคะมาแบ่งปันนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะก็จะ ไปไปที่วัดนะคะไปที่วัด แล้วก็จะหาวัตถุมงคลของหลายๆเกจินะคะมาแบ่งปันกันเนาะวันนี้ ขอบารมีของหลวงพ่อกวยนะคะ คุ้มครองศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุกคนเลยนะคะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าเขานะคะเอเรือนทอสวัสดีค่ะ